สาม วิธีอวดบ้านแบบมีสไตล์
ตัวตนเป็นอย่างไร จัดไปให้สุดทาง Show me your home.
อยู่กับเพื่อนที่รู้ใจอยู่ยังไงก็สบาย Show me your home ใช่ไหม
มีของดีต้องโชว์ นี่เหรอโลกของฉัน โชว์ Show me your home ครับคุณผู้ชม ครับผม Show me your home
ร่วมอวดบ้านอย่างมีสไตล์ เพียงโพสต์บ้านของคุณลงใน Facebook หรือ Instagram พร้อมติด แฮชแท็ก showmeyourhome สองพันสิบหก เพื่อลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ